สองสามมือติดต่อกันน้ำ หนองเป็ดกำลังขึ้นห้าวมองก็มาโอ้ยไปละ ห้าวมองขึ้นมาแต่ละเทือพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะ
เอาเนี่ย
ป้าโตห้าวแห่ห้าวแห่บ่เป็นห้าวมอง <laughs> ป้าโตป้าโตคือหมันแต่ละ แบบนี้กลับบ้านอย่างเสือเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่กลับบ้านอย่างแมวโอ้
เบิ่งถุงปลาโลดเบิ่งถุงปลาโลดแล้วเดี๋ยวขึ้นมา
ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ป้าโตป้าโตเอ้ยไม่เจ็บต่อยเพิ่นแบบมันคือมาหลายคักๆแท้ มาพอพี่น้องมื้อนี้มาพร้อมหมวดดมด้วยครับผม
อย่าว่าอย่าว่า
หมวด <laughs>
อย่า
โอ้ย
เบิ่งดูถุงปลาเพิ่นนี่
ให้ ว่าปื้อตัวมาได้หลายแท้ล่ะ
เอานี่เป็นรัดฮอดทั้งที่
โอ้โหโอ้ฝีมือพันครับครับตอนนี้พันมาจากบ้านไหนครับ
ไผ่
โอ้บ้านไผ่ทีครับบ้านไผ่บ้านไผ่ตำ ตำบลไผ่ทรายมูลครับพี่น้องผม
ถือว่า
ปื้อโถ แบบนี้ สิได้นอนบ่เนาะมื้อแลงสิได้นอนบ่เนาะเมียดีใจหลายเมียสิคุ้มนี่ก็แนวนี้พี่นะมาจับเอาจับเอา งามอยู่เด้อครับปลาสอยบ่เฮิ่นไปอย่างนี้ บุ้ยพี่น้องเอ้ยไข่บ่ล่ะ
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ตอนนี้เฮาแหขึ้นนี่
ไข่พร้อมครับบ้าน เฮ้อ
นี่ทำอยู่นี่
อันนี้คนมาจากสิงห์บุรีผมได้ครับนี่บ่ธรรมดาครับปลาทีบ คุณ
โอ้ยติดลำคลองแล้ว
ของแล้ว
เออได้บ่เนาะคือของ
ครับเนี้ย
ได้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 
เนาะนี่เอาเอาไปเลยเด้อครับ
ได้ได้คือเขาท้ายผุนย่างไปท้ายผุนก็ได้
ไม่ขึ้นง่ายหรอก
เรื่องในของหัวหน้าเด้อ
มวนมวนซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม
โอ้
เขาอยู่ไปลงเขาอยู่
เข้าแล้วมันเข้าแล้ว
เอียงเขา
ตามปลาครับพี่บอก
ปลาปลาปลาตามปลาผืนแย่งมึงที่ละ
ปลาตามปลาเฮ้ยบ่
ซุ่มไปก็ได้
ใส่
แบบนี้
มองนี่เป็นน้ำไหลลงเลย
จับให้เราเนี่ยจับให้เราเนี่ย
ทำไรลงครับได้มาเดี๋ยวโค้ง
โอ้ โอ้
เอาน้องเป็ด
เออ
จับแหจับแหจับแหแล้ว
จับจับนะ
จับไว้
คนสิได้ลงบ่เนาะบ้านนี่คนมาจากสิงห์บุรี
ไปลง
เลยลง
โอ้บ่
ลงบ่ได้ลงบ่ได้ลงคือปลาตื่นเลย
ห้าม ห้ามลงแบบ
เออดึงอย่างเดียว ขาดกระทางมันพวกนี้ขาดเป็นร้อยแล้ว
โอ้ย บ่นานขึ้นแล้วครับได้บ่เนาะมันค่าของครับบ้านนี้
เอาเข้าแล้ว
มีแหมันมีของโอ้มันมีเผาบ่ครับ
ไปย่างย่างไปใกล้เห็นขึ้นบัดจากน้ำรถ
ฮะ เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่มีมือสิสู้
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบ่ได้ผมมิดแล้ว
ซุ่มยุ่มเขา
เออ
ที่ตำเหนื่อยตัวนี้
มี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 พี่น้องผม เอาโยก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 
เอาขึ้นยกซุ่มยุ่ม
โยก
ขึ้นลง
โยก โอ้ มีป่าอยู่ครับสมของสม
ตัวมีกี่ตัว สามตัว
มันมันของมันของพี่น้องผมไปแล้วพุ่น
ถ้าไม่ทำจะหลายตัวอยู่ด้วย
บ่เออ เอามันมามันมาเป็นฝูงบ่ครับ
เอาไปลักยางไป ฮะ ไปลักยางบนต่อไป
แถวบอกเคยน้ำเด้อย่าง
อ้าวด้านหลังก็มีมาอีกครับพี่น้องโอ้ย
ครับนี่ครับ นี่นะครับ
หมันครับบ่ครับ
มาเลยครับพี่น้องครับมาตึกแห
โอ้ยเรารอปลา
น้องเป็ดครับน้องเป็ด
น้องเป็ดน้องเป็ดครับน้ำเขาน้องเป็ดเด้อครับเด้อมาตึกแหนะครับ
พี่น้องทางในเนี่ยโมเมนต์หน่อยๆคนเนี่ยครับห้าหกเจ็ดคนผู้นี้ครับปื๊ดก็ยังหมุนเอาป่า มือนี่ละมือแม่บ้านที่บ่ได้นอนครับพี่น้องผมข้าคั่วป่า
โอ้ย
ขึ้นบ้านอย่างเสือไม่ใช่กลับบ้านอย่างแมว
ไปไงบ่
ล่างแก้มไว้ดีๆเลยนะครับคันมันปานนี่ไปหอดบ้านเมียหอมเนี่ย
เนี่ยหอมเลย เขาอาบน้ำให้ได้เลยครับแรง
อ้าวโอ้บ่
ไปเท่า
ดีใจน้ำกับดีใจน้ำกับผม
แล้วป่ามีแต่เห็นบ่
โอ้
นี่ครับท่านเสือเขียวเพิ่นครับมันกำลังที่ห้าวขึ้นมาจักสีจังไหน เบิ่งเอาครับ
มันต่ำมันต่ำปลาผืนนะ
มือนี้เอาอยู่เบิดมือครับ
นั่นน่ะมันต่ำปลาผืน
เอาเอาโอ้ ได้คือกันครับพี่น้องผมมีแต่ตัวโอ้ย เอาตัวไหนนี่ก็ปล่อยมันไปทำพัน
มันขาดหลายโพดแล้วเลยนะ
บ่โอ้เหียขาดหลายแล้ว
มีเมียหรือบ่เมีย บ่เมียแล้วค่อยเมียก่อน
บ่เมื่อเขานั่นเขามานำเลยเมื่อบ่เมื่อ
เออ
อืมเอาพวก
หนี
ฮะ
หนี
พอพอ
ครับผู้ลางคนกับแม่บ้านเป็นห่วงครับ
จักบาทเนี่ย
เอาเมีย
มันพากันไปจังไดเบิดมือเบิดเว้นเนาะผัวข่อยนี่ว่าซั่น
ไปจังไหนมาจังไหนด้วยมือครับ
เป็นห่วงหลายกันนำมาซะเด้
เอาป๋าเพชรกินแรงครับ
เออมามาเอาปลาไปเฮ็ดกินแรงถ่าผัว
ครับ
โอ้ยหอมแก้มตัวกันเด้อหอมแก้มผู้เจ้าว่าเดชตัวกันเด้อหมานคักว่าหั่นมื้อนี้
ล่างล่างคือล่างแกงนี่
กินตา ก็ยิงเรียกเกี่ยวหูเกี่ยวไก่ก่อน
เอาคุณลุงนี่ก็เอายังสิมามาอีกอยู่บ่ครับ
มาไหมเหรอเนาะปลาขึ้นอยู่
นั่นดูปลา
บ้านเอาไฟมาพร้อมบ่ครับ
ไว้ว่าความ
ดูปลานี่ดูปลานี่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 
ใส่เหรอ
เออ
ใส่เหรอ ปลาโถ เอาไปเฮ็ดปลาแดกกันเลยมันจะกินบ่เบิดเด้อปันพี่ปันน้อง
เพชรประเดียวเพชรประเดียว
เออ
เออนี่จะสองงาม
ปีนึงก็สิมีหนเดียวเนาะ
แมน
เอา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 ตกมันตกมัน เพิ่นขึ้นฮอดเมียขึ้นฮอดหมูเพิ่นครับเพิ่นสิกลับก่อน
ครับก่อนนี่มาไหม
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกคือเก่าเหมือนเดิมครับ เมื่อนี้หลังจากฝนตกได้สองสามมื้อปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ครูโคกก็อยู่บ่ได้นะครับพี่น้องปองปายวิถีชีวิตชาวอีสานทำมาหากินในช่วงนี้ป่ากำลังแล่นขึ้นไข่ได้พี่น้องผมตามห้วยน่องหนองคลองบึง ที่ครูโคกเดินทางมาถึงคือหนองเป็ดกับบริเวณหนองเป็ดเป็นหนองใหญ่ขนาดใหญ่อยู่ที่บ้านหนองเป็ดนะครับพี่น้องผม มาพ่อพี่พ่อน้องเพิ่นกำลังที่ ตึกแหครับ ตึกแห ตึกอยู่หม่องเดียวเลยครับบริเวณที่น้ำไหลเข้าหนอง และปลามันซ้อมันที่ขึ้นนะครับพี่น้องผม ก็เลยพากันจุ่มนุ่มกันตึกแห
ตัวหน้านี่ดิ
มันทุกคู่ทุกคนอยู่ครับพี่น้องผมแต่ว่าก่อนอื่นหลังจากที่มันตึกไปแล้วมันได้ปลาเวลาขึ้นกินข้าวสวยตามความเชื่อทาง พี่น้องป้องปายทางนี้เนาะนี่ เพิ่นสิมีการจ้ำเขาออกมาก่อนเด้ครับได้กินปลาก็ต้องให้ปลาปูกินน้ำได้กินข้าวก็ให้ปูกินน้ำได้กินเหล้าก็ให้ปูกินน้ำ นะครับจังว่าเพิ่นหาได้ฮอดค่ำแล้วก็หมานกลับไปสู่ลูกสู่เมียสู่ครอบสู่ครัวกินปูกับน้ำคุ้มครองนี่คุณลุงเพิ่นสิกลับแล้วครับหมูครับหมูเพิ่นบ่ได้กินน้ำครับไปเพิ่นสิกลับมาอีกครับพร้อมเพิ่นเออ
ครับ
เป็นไงติดบ่ล่ะบาดนี้
นี่ครับ
เอา
ครับ
เอาเดินทางปลอดภัยนะครับผม บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ครับ เต็ม บาไหลอยู่นี่ครับเต็มไหลเต็มบ้าอยู่นี่ กำลังสิรอคิวกันตึกเด้ครับ เอ่อผู้นั้นวานลงไปผู้นี้ก็วานลงไปจัดคิวกันอยู่บ่ครับนี่
ครับคิวครับ
โอ้ต้องต้องตามคิวเนาะโอ้ยท ทหารอากาศก็มาตึกแห่ครับพี่น้องผม เมื่อวานแห่ เอาได้บ่พ่อดมได้บ่
บ่มีจังไดอยู่นี่
มันมีแนวไหน
นี่พูดน่ะโอ้ยกะเว้าโพด อันให้ถามแน่พ่อดม ตึกแห่เป็นยามใดเดี๋ยวนี้
โอ้เป็นโดนเลยครับ
บ่ว่ามันเป็นตั้งแต่รถบรรทุกกับบัน <laughs> เฮ็ดมัน
นี่แหละอาชีพ
บ่
นานี่
โอ้นะนี่ถึง
ตึกแง่นี่ละ
เออ พี่น้องอยากปิ้งปลาอย่าลืมมายามคู่โคกด้วยพี่น้องผมเอ้ยก้อยก็ได้ลาบก็ดี ต้มก็ได้ครับพี่น้องผม มาหาพ่อดมครับ ใจสปอร์ตครับพี่น้องผมแต่ว่าคนที่ส่งไปให้พี่พี่น้องนี่ย่านบ่ฮอดกรุงเทพอยู่ เอฟ ซี เอ้ยมันสิเน่าก่อน <laughs> ปุ่นจุ๋มจุ๋มมีมันหยังจุ๋มจุ๋มมานี่
ปลาปลาอยู่ในแพ
โอ้
ไปหดไว้อย่างข้างหน้า
เอาขึ้นได้หน่อยก็มูเนี่ยหรือเต็มละอีก ถุงหนึงเต็มละบ่ ถุงหนึงเต็มละบ่นี่ถุงสองบ่นี่
ว่าเหนียวไปทอนลงน้ำการย่อ
โอ้ขี้กันย่อกันมาเดี๋ยวไป
แต่ว่าก็บ่ได้เอาเมียแล้วของหัน
เออ เอาเคอรี่ก็มาครับพี่น้องผม
เคอรี่ก็ว่าครับเคอรี่มาส่งเขานะครับไปสั่งเขานะครับเด้อ
อัน
ไปสั่งเขาส่งเรานะครับ
ไปเงื่อนบ่พ่อครับ มาส่งฮอดหม่องตึกแหครับอยู่ห่างบ้านประมาณจักกิโลกว่าๆนี่แหละครับ <laughs> มาส่งเนี่ยก็มาส่งเขาม่วนนั่นบ้านแหบ่ครับ <laughs> โอ้ยก็ซอกซ่อนเพลงดีเนาะจังสิได้ภาพดีๆมากลางป่ากลางดงได้อพี่น้องผมเอ้ย
ในป่าในดงกระทึกวัน
เออในป่าในดงเพิ่นก็ตึกเงื่อน เมียเพิ่นก็จอบว่ามันแม่นบ่ผัวข่อยคือมาดึกดื่นมาคำให้ปานนี้ว่าซั่น หรือมันมีหยังอยู่ในนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าจะว่าเพิ่นซ้อมกันอยู่อย่างนี้ <laughs> มีแต่ป่านั่นละล่ะเอ้ย
แต่ว่ายันน้ำมันหลวงมัน
ใส่บูทไว้ให้พอปลานี่ก็ได้
โอ้โอ้โอ้ ปุ่นเสียงป่าพี่น้อง เต้นอยู่น้ำยางพอดม
ยังฝาห้อง ไปได้ยินเสียงยุ่ง
อันอันล้อจังหวะนี่ครับเพิ่นนี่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 
บ่จังหวะปลาขึ้น
ปานที่ยิ่งหมดเลยครับปานจอบคอมมิวนิสต์หมดเลยนะ
ปลาขึ้น
เอา ย่ามัน ย่ามันมาย่ามันขึ้นเฮาเทียบจังไดอันเฮาฮู้ได้จังไดครับ
นี่ตำผือ มันตำปากมือ
โอ้พุ่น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 
มองไกลไม่มาครับ
พุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นอู้ยป่ากำลังมาพุ่น
พูดแล้วไปซื้อปลาซื้อ
ตันลงไปป่ากระตื่น
ที่ตำหลายตัวเลย
มันเป็น
แผลติดตรงนั้นออกสงสัยออกได้
มันเป็นหยังพอทีบนี่
ไหน
อันมองนี่ก็เอิ้นว่าปากน้ำบ่นี่
โคนโคน เป็นโคนบ่อท่อ
บ่น้ำไหลของน้อง
ท่อน้ำเข้าหนอง
อ๋อ
ระบายน้ำเข้าน้ำออก
อ๋อท่อระบายน้ำออกน้ำเข้า
มันติดกับฝายนี่แหละ
โอ
ฝายอยู่ข้างหลังเนี่ย
้ มันก็สิมาซ้อยอยู่นี่แหละเนาะ
บ่อยู่นู่นสองที่
บ่เอ้าโอ้ยยังบ่เห็น
ไม่เหยียบคักหลาย
แกล้งกันแล้วครับพี่น้องผม
แหมันสิเหรอครับแหมันก็เลยนั่นครับก็เลยใช้กำลังนะใช้กำลังคู่ต่อสู้นะครับเด้อนี่
แหมา แหหมาหลายก็จะเหยียบมาเลย
เออแหมันหลายใช้กำลังคู่ต่อสู้ ใส่มันใส่ มันใส่นะ
มันใส่มาซั่นว่า
เออมันใส่แล้ว
โอ้มีความสุขกับพี่น้องผมตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาว่าชาวอีสานก็บ่แม่นครับเสือเหลืองๆเพิ่นมาจากอยุธยาครับโอ้เสือเขียวๆมาจากอยุธยา
ผู้นี้ผู้นี้มาจากกันภาคใต้
นี่ เสือนี่มาจากสิงห์บุรีครับ
โคราชครับผมมาจากโคราช
เออเออ
นั่นโคมาจากโคราช
ไหน
นั่นครับ
โอ้เสือสีเลือดหมูนี่เพิ่นมาจากโคราชครับ โอ้โคราชก็ว่านแหเป็นติครับ
ครับโคราชเขาก็มาฮัดอยู่ยโสนี่แหละครับ
นั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งสำเนียงเราบอกครับ
ครับมาฮัดอยู่ยโสนี่แหละครับ
บ่
พอเทาฮัดให้ครับ
พอเราหาได้
ครับ
ไปโคราชสิได้กินข้าวบ่เป็นบ้านอีหยังก็กันเองกันอีหยังก็
ก็เองก็ได้กินอยู่ครับแต่ว่ากินข้าวเจ้าเด้อครับเด้อ
บ่ <laughs> พี่น้องผม
กินข้าวเจ้าครับกินข้าวเจ้าลาบหมู
แม่
อันนี้มาจากบ้านบางละจันครับ ผู้ใส่หมวกนี่พ่อทีบสิงห์บุรีก็กักเลยครับว่าอีสานบ่ได้คล่องปานใด
เอาไอ้มาแล้ว
เอาไหม
จัดไป
เอาแม่
เอาไหมเอาไหม
ใส่ละใส่ละ
โอเคมาไอ้
บักไงบักไงเขามาอีกแล้ว
ลบลบลบเนี่ยลบเนี่ยน่ะ
เบิ่งลบลง
ลบเด้อลบเด้อ
เบิ่มนั่นพี่น้องผม
งามคักวะโอ้ยเจ้าคือพี่เต้นเมียงามเลย
งามอยู่วานลงไป
ที่แงก็งามนะที่แงงามที่แงงามแม่แม่งาม
เออมาแบบโคราชนี่ย่องคนเก่งครับ
ไอ้ถือตัวใหญ่ปันกันเด้อ
ไปไปหายามมองว่ะ
แล้วค่อยเอาไปเดินนั่น
ตามแล้วโอ้
อัน
ตามเดียว
ตัวใหญ่ตาม
โอ้ปลาใหญ่เลยไป
ไอ้ส่วนบ่ส่วนบ่
น้องไส้นัด
หิน
ที่กำลังเบิ่งคลิปครูโคกอยู่นี่ก็นี่เด้อมาจากบ้านน้องไส้นัดนี่มาจากโคราชกันเองนี่
เอาหิน มามาจากโคราชครับ
แม่นัดสิอยู่พระรามสองก็ตามตอนนี้เออ
มาเด้อครับนี่ ผู้ใดที่อยู่โคราชเบิ่งในเด้อครับนี่ครับนี่มา
เออ
หาอยู่หากิน
กิน
ครับมาอยู่หากินครับอยู่หนองเป็ด
เออ คันหาประมาณเมียก็สิบอกให้ให้
มานี่ครับ เออหาคันหาประมาณเมียก็จะได้ครับโคราชเด้อครับนี่ต้องหาให้มันหมานครับเขาบอกมา
พี่น้องผม โอ้มามุกดีเลยเจ้า
อยู่อำเภอไหนครับโคราช
อำเภอหนองบุญมากครับ
น้องมาโอ
บอกว่าทางไอ้น้องกีบุรีรัมย์นี่ครับทาง
เออ เพิ่นอยู่หนองบุญมากครับ
นั่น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 
หนองนั้นบุญมากๆโอ้มาเบิ่งครับไอ้เพิ่นโอ้ยรอบนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเลย
เป็นไงครับพี่น้อง
สาธุเป็นไงพี่น้องเอ้ยผู้นี้ตั้งหมัน
นี่ยังไง
ไอ้ก้อนผมไทยเบิ่งกับหมันก็มู
ไปบอกเจ้าแล้ว
ปาด
เห็นบ่เออ
แบบละ
ท่านเองนั่นบ่
ปลาเก้งก็มี
เต้งก็มี
เนาะ
ถ้าใครบอกเจ้าบ่ได้รถ
ปวดแต่ว่า
เสียวขึ้นบนหนองพุ่นบ่เทื่อเดียวเดี๋ยวนี้มันแหสิขาดเด้ครับ
มึงไหนเนี่ยมึงไหนเนี่ยผู้มันน่ะ
เอาคอยขอไปไง
ไปตามมึงไง
คอยขอเจ้า
นั่นเพิ่นกำลังไปเอาถุงอยู่ครับ
เอาบ่อีก
เอาเลยแล้วถึงญาติแถวดอน
เอาหักทึกทึกทึก
เอามันเดินออกจากนี่แล้ว
เออแม่พ่อใหญ่จ้อย
โอ้ยมันไปใส่บ่ได้หรอก
เพิ่นเพิ่นกำลังไปเอาอัน กระสังมาใส่ของเพิ่นอยู่ครับ
เต็มเลย
คนจากสิต่อต่อต่อไปเป็นตาของคนสิงห์บุรีครับ นี่คนสิงห์บุรีกำลังสิวัน
มามาก่อนก่อนไปมา
ไปเอาดิเอาเลยเอาเลยทุบเอามันให้มัน
เจ้าวันเมื่อจะเศร้าบ่
อ้าว
อ๋อถึงมันมันบาปเด้
ไปจังได
เนี่ยนี่
เนาะ
นั่นลูกเล่นหลายนะครับคนโคราชนี่ลูกเล่นหลาย
เราถือไป เอาได้ถือ เฮ้ยมาแล้ว ก็เชื่อเป็นชั่วโมงนั่นเลย
เราไม่มาเป็นแผลหรอก
คนโคราชนี่ลูกเล่นหลายครับรูปลอยอีกต่างหาก คนโคราช คนสิงห์บุรีนายใจเลยวะคนสิงห์บุรีกูสิได้วานมาเนาะมื้อนี้วะ
บ่ได้ดอกที่นี่
เอาแม่พี่
เบิ่งครับกันหากินหมานไปนี่ผู้ใดอยากได้เป็นไปเป็นลูกเป็นผัวปื๊ดป่าเรา
แล้วบ่แม่ง่ายดอกมัน
เราบ่มี
มีเมียเด้นั่น
เราบ่มีเมียครับน้องใต้หลาบ่มีเมียไผกันหากินหมานไปนี่ไผอยากได้เป็นลูกเป็นผัวก็
ยาก
ไอ้จะมีแม่หรอบ่
บ่บ่มี
คอยมีน้องคอยมีน้องสาวอยู่เด้อไอ้เด้อ
นั่น
ติดต่อให้
นั่นมีผู้ติดต่อมีน้องสาวอยู่ว่าซั่น
คอยมีน้องสาวอยู่น้องสาวคอยไม่ได้มีผัว
เสือยิ้มยากกับบ่จังได๋ก็บ่ยิ้มหัวบ่ยิ้มน้ำหมู่ ลาอยู่บ้านไหน
ที่บ้านไทยครับ
อยู่บนไผเอื้อน
ครับ
โอ้ เอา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 มันมันไปสู่พ่อสู่แม่กินกันบ่มีลูกมีเมียก็ได้แต่ว่าคันนี้เมียเบิ่งคลิปนี่ก็อันตรายอยู่เลยเจ้า ว่าแต่บ่มีลูกมีเมีย
คืออยู่เขาติดต่อมาอยู่ได้ให้เบอร์โทรไว้เด้อ
โอ้มันหลายเลยนะครับเปิดเอาขึ้นมาบาดนี้หมานเป็นหมานครับ
แบบนี้แบบนี้ตัวยกกินลง
พูดน่ะ
มันไม่มี
เอ้ยพี่น้องผม เว้ยตัวใหญ่ก็มีพุ่นปลาอีหยังตัวใหญ่น่ะครับ
เก่ง
ปลาเก้ง บ้านนี่เอิ้นว่าปลาเก้งเออเอาตัวใหญ่ใส่ก้อนเนี่ยปัญหามันหลุดเสียดาย เออนั่นล่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นหยังมาส่งเคอรี่กันไม่เห็นมองซอยหมู่บัดนี้
มันตึกแหละแหมันออกอยู่รถยนต์
บ่โอ้ยอ่ะ
โอ้ถึงเรื่องเลยถึง
มันสิติดตึกนั่นก็เจ้า
โอ้ยเนาะบ้าบ่
ผู้ใด
โอ้เรื่องแหขึ้นอยู่
หมอเรา
คอยก่อนนึกกันเลยเว้ย
หน้าตานี่ ปานสอสอหมดเลยครับ
เออคอยกันแหน่เห็นว่าก็ได้
หน้าตารูปหล่อ
เดี๋ยวใจเย็นแน่
นี่ไหม
ไม่ไปใจเย็นก็ได้อัน้นี้ปลามานำลูกรถ
โอ เคยเป็นอบตมาแล้วร้อยสมัยแล้วว่าแต่มันว่า
ปลานี่
นายเศร้าเป็นมาแล้ว
เราเอาเขาเอา
เขานั่นเนาะ
ซื้อว่าพอหยังก็เออ
บ่เอาเนี่ยเอารถ
ขอที่เดียวแหละเขาก็หนีเลยเขาเอาเขา
ซื้อซื้อซื้อ
ชื่อพ่อจอย
อะไรเขา
เออพอจอยพอจอย <laughs> บ้านน้องเป็ดครับพี่น้อง
มันได้หลายแล้ว
อันนี้เอ้าคนจากสิงห์บุรีเอาขึ้นมาแล้วหมานบ่เมื่อกี้นี่
ลงน้ำให้ไป
บ่บ่บ่
พี่ไปลงน้ำ
โอ้ย
ตัวเดียวนี่
ได้ตัวเดียว
บ่
โอ้ยสิงห์บุรีบ่หมานป่านโคราชครับ
เออโคราชมันอยู่เลย หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเด้อครับเด้อครับเขาก็บ่นั่น
มีผู้ใด
บ่นั่นเลยวะ
อ่ะขอโทษนะครับเอ้าเมืองฝีมือคนคนของคนโคราชครับพี่น้องผมมาเป็นลูกเขยหนองเป็ดครับ หน้าตาดีเพิ่นก็ว่าเมียผมงามกว่าหมู่ที่สุดในโลกว่าซั่นเพิ่นว่า
เมียงามกูหมูเจ้าเขาต้องเหี้ยออกมาเมียงามกูหมูเลย
บ่ ยบอกเมียเบิ่งคลิปนี้แน่เด้อว่าผัวไปหากินน้ำหมูก็ย่องแต่เมียว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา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 
บ้า
โอ้ย
เบิ่งนะครับคนโคราชนะพี่
บ่คนโคราชกับหมานครับ
โคราชนะครับ ไม่เลย
หมานทั้ง
คนโคราช
โอ้ยหมาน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 
มันมันมัน
เฮียล่ะครับเฮียล่ะครับเหยียบเอาให้เบิ่งนะครับ
มี เมียนะครับเด้อ
เมียสิดา
เมียธิดาครับคนโคราช มาเบิ่งเด้อครับมาเบิ่งคนโคราชตึกแห ฮะ เอาเอา
เอารถไปใส่หรอคนโคราชคนมาเร็วสิให้หมู่จะบอก บอก เอาไปอีกแล้วครับ เนี่ยคนอยุธยาบ้านลงไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ <laughs> เสือเขียว
อันวันมาลุ้นกัน
เออหมานบ่หมานมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย มันห้องสวดๆอยู่พุ่น
เอา
ปลาห้องครับ
เอาแล้วเอาไทยเกมเล่าเนี่ยเราเป็นคนไทย
ใส่
แม่น ฮะ
นี่บ่
เรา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 เป็นคนไทยครับ
คนใส่ใส่
โอ้ยขอโทษครับเพิ่นอยู่ใต้อยุธยาไปอีกครับ บ่ซั่นก็ชุมพรพุ่นแล้วเด้อโอ้คนภาคใต้ก็ ว่านแหเป็นครับเพราะว่าเพิ่นใกล้อยู่ทะเล กะหมานอยู่ครับของเพิ่นก็ได้ของกะหมาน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 ขออนุญาตบาดคำเด้อหัวหน้า คันว่ามาแต่ใต้ผมละย่าน <laughs> ย่านนี่ตัวสามจังหวัดชายแดนนี่คือโหดแท้
บ่ได้อยู่ไปไกลปานนั้น
อยู่ไส
อยู่สุราษฎร์
จากเขากำ
โอ้โอ้กสุราษฎร์นั่นแฮงจัง มีแต่เจ้าพ่อเด้ครับอยู่หั่น
แล้วแต่
เดี๋ยวนี้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่อีสานแล้วบ่ครับ
เอาไปเอา
มาอยู่บ้านไหนครับ
เอาอายุฉลาดเลยบอกว่าต้นมันต้นแพ้แล้วมันต้นได้อีกอยู่ ว่าต้นมันแพ้แล้วครับมันได้อีกอยู่
แล้วแต่เขาไปเคี่ยวมันใหม่แล้ว
เออ นั่นเพิ่นเอาเข้าใส่ถุงใส่หยังเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ครับมีหมองวานหมองเดียวตรงเขาคิ้วกันเสือแดงเป็นกำลังวานครับพี่บอ
เดี๋ยวมาแต่ไกลเด้อฝากโค้งเด้อ
นี่ เออเพิ่นมาแต่ใส่ มาแต่ฝากพวง ฝากพวงหลายบ้านด้วยฝากพวงกัน เออของแล้ว
อยู่ทางมัน
ของโลของโล
จะไปต้องคุณทองไปต้องคุณ
เดินไปงูนไปตักตักออกรถ
ไปไปตัวไปที่ประกอบนอนนี่ไฟนี่
แต่ว่าเจ้าว่าเจ้าซื้อเมื่อ
บ่บ่ไฟนั่นอยู่ไฟยาม
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ
ว่าได้เลย คำใดคำนั้นถ้าจะคุยไปยามมอง
ว่าเอาทีเดียวไม่เหรอ กูบอกอีกหน่อย มึงบอกเอาทีเดียวจะเป็นอะไรเชื่อแต่
เออ
เลยเลยเขาเพน
เอาอู้ปลา
เออ
ตัวคนฝากพวงครับพี่น้องผม
เอาคนฝากผมกับถึงเหียคือที่ต้นตัวไปที่ตัวเด้อ
คนฝากพวงมาเก่งเดียว
เก่งละ
ฝากผมกับถึงเหียปี
โอ้ยผมเดินย่างกับคนภาคใต้ผมเลยญาติเรา
ง่ายเรา
พยายามหลบเราอยู่อย่าง ย่าน ย่านลบกวนระเบิดเลย พูดอ่ะคนฝากพวงพี่น้องผมโอ้ยหน้าตาดีแล้วบ่แล้วตึงแหหมันครับ
ถึงแหมาอีกครับ
เมื่อแรงนอนอยู่ซื่อๆครับ
มาแรงนอนอยู่ซื่อ
เออ
เขาเห็นเอาเองครับเขาเห็นเอาเองมาแรงนี่
เฮ็ดกับเขาเนาะ
เห็นก็เขา
พี่น้องผม โอ้ยบุญอ่ะเพิ่นหมานอยู่เด้อครับ
คำเขาก็ไม่ได้ปั่นนะครับมาแรงนี่แม่จะปั่นให้ครับมาแรงนี่
บ่
ครับ
เมียสิปันให้
แม่จะปั่นให้
คันผู้ใดบ่หมานเมียเดียวก็คันผู้ใดบ่หมานเมียเดียวก็ปัน
ผู้ใดว่า
โอ้ยคนโคราช
ผู้ใดว่ามาเนี่ยถึงก็ปั่นเมียได้ครับเด้อ
โอ้ยอยากเอาคนโคราชไปถ่ายคลิปนำเด้ก็เอาดีเด้อวะ
ปืน แม่เขายืมไม่ได้ตัว
หมูตัวหยัง
หยอกหูอีกครับ
มึงได้เป็นสอบแล้วมึงยืมเตียง
นั่น ได้เป็นต่อมามาทำทานน้ำหมูด้วยว่าท่าน พี่น้องฮู้บ่ว่าเพิ่นซื้อหยังครับพี่น้องผมก็ผู้ใดได้เบิ่งคลิปกูฮู้ก็สิฮู้เนาะว่าเพิ่นซื้อว่าพอหยัง เพิ่นตึกแหหมานครับพี่น้องผม
แหมานครับ
ลูกเมียใจเย็นๆนะครับดังไฟทาครับ
หลังไฟทาเลยครับ
เออ
ปลาเก่ง
บุ้ยปลาตัวนี้เปิดขึ้นกันนะครับมันเป็นจังไดก็อย่างนี้
ว่าได้ปลาใหญ่แล้วเพิ่นเมียว่าท่าน
เออ
สิแม่นความว่าบ่ล่ะ
โอ้ยอย่าไปเหงาเลยเด้อ
บ่ตัวมันใหญ่มัน
หมายว่าได้ไปใหญ่
ปล
บ่ทันใหญ่
คนเนี้ย
าถู
มันบ่ทันใหญ่เด้นี่
จะไปทางไหน
บ่โอ้ยใหญ่กว่านี้ก็มีบ่ครับ
ห่วยตัวละสี่โลห้าโลตัวมันจังใหญ่
โอ้ยมันสิอยู่บ่แหเฮา
อยู่คือเก่าแล้วมันบ่ขาด
บ่ เอาก็แม่นอยู่ละอยู่เก่าแล้วมันบ่ขาดไปว่าโอ้ยก็บ่ความเชื่อเนาะเอากำลังมาอีกนะครับหลีกทางผลก่อนครับ คนหลังไหลมาเรื่อยๆ
บ้าน
โอ้ย
อย่ารีบอย่ารีบ แผลรีบแผล
แหเด้อครับอยู่นี่ก็ได้แห
แผลรีบแผล
แหคือกัน อันนี้แม่นน้องไส้นายกบ่นี่ บ่แม่นนายกเก่าไหม
แมนอยู่กลุ่มเดียวกันวะ
บ่อ๋อ
ลูกน้องเพิ่นนะครับอาจารย์
อ๋อเป็นเป็นลูกน้องพอน้องไปเหมือนกันดูแลว่ามันน้องเรา <laughs> นายกเก่าไหม นายกพูดหน่อยไหม อ๋อ โอ้สุดยอดครับอยู่ในน้ำก็มีคนไต่หม้อลงม่องอยู่ด้วยครับพุ่นน่ะหมันคือกันพุ่นน่ะโพดเอาโพดเอา โอ้ ผู้อยู่ในน้ำผู้อยู่คนอยู่โคกเลยเด้อ <laughs> ว้ยฮะเอาเรือมาหับกันได้ไหมล่ะ เอาเรือมารับกันเนี่ย <laughs> พี่น้องครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเว้าจ้อยๆอยู่กลางน้ำครับพี่น้องผมเมื่อหันเห็นกันอยู่บ้าน มาบัดนี้เห็นได้อยู่ลงเรือแล้วโอ้ย สิกลับบ่ครับคุณนายเห็นบอกให้กลับบ้านเด้อ